เหรียญ 25 สตางค์ปี 2500 แบบไหนนะครับที่มีราคารับซื้อสูงสุดเหรียญละ 100,000 บาทในวงการนักสะสมมาดูกัน
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับเหรียญ 25 สตางค์ปี 2500 แบบไหนนะครับที่มีราคารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ 100,000 บาทนะครับก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นผมขอให้ดูพระเหมาทั้ง 10 องค์ก่อนนะครับก็เป็นพระเหมาที่เคยเหมามานะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับของดีทั้งนั้นนะครับคนของผมเหมาแต่ของดีนะครับ เหมาของดีนะครับเราเน้นของดี มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากองค์แรกนะ เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ อีก8รัชกาลนะครับก็สวยงามนะครับน่าเก็บสะสมเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากบูชาเนี่ยก็ทักทางเพจได้เลยนะครับสวยมากนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมให้บูชาเลยนะครับ เหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญนี้ขออนุญาต นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆดูไว้นะครับ มีอักขระเลขยันต์ เหรียญนี้เป็นเหรียญท่านหลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์2 เมษายน 80นะครับโอ้โหเหรียญนี้เก่ามากนะครับเรียกได้ว่าเก่าสุดๆไปเลยนะครับ เหรียญที่3นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของสมเด็จพระสังฆราชอ่านว่าปลดหรือเปล่า นะครับ ขออนุญาตครับเหรียญเป็นรูปทรงคล้ายๆรูปโล่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นะครับยกช่อฟ้าพระอุโบสถวัดดาว นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะชอบนะก็ ทักมานะครับธนบุรีใครชอบก็ทักมานะครับ เหรียญที่4นะครับ นี่ หลวงพ่อละออนะครับ วัดหนอง หลวงนะครับ หลวงพ่อละออวัดหนองหลวง นะครับเหรียญที่4ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ก็เพื่อนๆท่านใดชอบก็ ทักทายกันได้นะครับเหรียญสวยนะเหรียญที่5ครับก็เป็นเหรียญหลวงพ่อละออเหมือนกันต่างกันตรงที่ว่าด้านหน้านะเหรียญหนึ่งด้านหน้าสีเงินด้านหน้าสีทอง นะครับด้านหลังเหมือนกันเห็นไหม เป็นจานเหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆท่านใดเนี่ย ชอบเหรียญแบบนี้ก็ ทักทายกันได้ เหรียญที่6นะครับเป็นพระพุทธรูปปางชนะมารนะครับคนไทยชอบเรียกว่าปางสะดุ้งมาร นะพุทธคุณสูงแน่นอน พระครูสมุวิชัย นะครับก็ ปี1หน้า1 13หรือ17นี่แหละ13นะก็ ใครนะครับที่อยากได้พระขลังๆเนี่ยก็ติดต่อมานะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงขาว หลวงพ่อฤาษีลิงขาวเป็นพระเกจิที่เก่งอีกหนึ่งองค์ด้านหลังรู้สึกจะเป็นยันอิติปิโสหรือเปล่า วัดเลิกบุญมีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็วิ้งวิ้งสวยๆหายาก นะปัจจุบันเริ่มหาได้ยากขึ้นแล้วนะ ก็เพื่อนๆท่านใดชื่นชอบก็บอกกล่าวกันได้ องค์ถัดมารู้สึกจะเป็นพระปางยืนนะครับหรือปางอุ้มบาทนั่นแหละก็เลี่ยมกรอบพร้อมให้บูชา นะครับ นี่เห็นไหมสวยไหมสวยไหม ก็ใครได้ไปเนี่ยก็เลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะ องค์ที่9นะครับเป็น หลวงพ่อสุดใจปุญญาสิริเป็นพระทรงสี่เหลี่ยม พระอุโบสถวัดพระเกศ ธรรมชนารามปี 2500 ก็ 65 ปีแล้ว องค์สุดท้ายครับหลายคนรู้จักแน่นอนหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเดินดิน ข้างหลังยันนะโมพุทธายะรุ่นหนึ่งนะครับก็หลวงปู่สวงเนี่ยให้โชคให้ลาภคนที่กราบไหว้บูชาเสมอนะครับอันนี้เป็น10พระเหมานะก็โอเคนะก็ผ่านไป นะครับเดี๋ยวมาพูดเรื่องเหรียญกันต่อ นะครับเดี๋ยวมาพูดเรื่องเหรียญกันต่อนะว่าเป็นยังไงมี ที่มาที่ไปยังไงนะครับ มาพูดเรื่องเหรียญนี้กันต่อ เหรียญนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์ปี 2500 นะครับซึ่งเหรียญนี้ก็มีทั้งบล็อกหาง่ายและบล็อกหายากนะครับผมบอกก่อนนะมีทั้งบล็อกหาง่ายและบล็อกหายากนะครับเดี๋ยวเรามาดูบล็อกหาง่ายก่อนนะครับบล็อกหาง่ายเนี่ยเพื่อนๆพลิกไปดูด้านหลัง บล็อกหาง่ายนะครับจะเป็นตัวอักษรตัวหนานะครับ ให้ดูเห็นไหมครับตัวอักษรจะเป็นแบบตัวหนานะครับแล้วคาถาเนี่ยจะลงที่ปลายพอพานนะครับ ให้ดู เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูนะครับเห็นไหมครับบล็อกตัวหนาแล้วก็ปลายคาถาจะลงไปที่ปลายพอหางพอพานเห็นไหม ตัวอักษรก็จะหนาหมดเลยนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์ปี 2500 บล็อกที่เรียกว่าบล็อกหาง่ายนะครับบล็อกหาง่าย เอ้า ราคาเท่าไหร่นะครับราคาอยู่ที่หลักหน่วยถึงหลักสิบครับซึ่งไม่แพงนะครับอ้าวแล้วไหนบอกว่ามีเหรียญ25 สตางค์ปี 2500 เหรียญละแสนด้วยในวงการมีครับเดี๋ยวเอาให้ ดูครับนี่ เป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญบล็อกหายากต้องเป็นแบบนี้นะครับจุดต่างอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่จุดต่างอยู่ตรงไหนล่ะเพื่อน มาให้ดูกันนะครับถ้าสังเกตจากด้านหน้าเนี่ยจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะผมให้สังเกตจากด้านหลังเลยก็แล้วกันนะครับด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆดูนะดูตรงเลข25เห็นไหมเลข25ของทั้ง2เหรียญเนี่ยให้ดู นะครับขออนุญาตนิดนึงเห็นไหมเลข25ของเหรียญ ละแสนเนี่ย25เขาจะเป็นแบบบางนะครับ ในขณะที่เหรียญนี้เป็นแบบหนาเห็นไหมอ่ะโอเค จุดนี้ยังไม่ชัดมาก จุดที่2ครับคำว่าสตสตของเขาเนี่ยจะตัวบางนะครับ แล้วก็จะห่างกัน ในขณะที่สตของบล็อกหาง่ายนะครับ จะเป็นสตแบบชิดติดกันเลยนะครับ เห็นไหม จุดที่3นะครับพศ 2500 นะครับ ของบล็อกตัวหนาเนี่ยตัวอักษรจะหนานะครับ ของตัวบางจะเป็นตัวบาง สุดท้ายนะครับ จุดตัดสินเลยนะครับ จุดที่เห็นเด่นชัดที่สุดนะครับ เหรียญนี้นะครับ คือ ตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม ขออนุญาต เห็นไหมครับ คทาของเขาเนี่ยเข้าตรงกลางพอพานพอดีนะครับ เห็นไหมปลายคทาเนี่ยเข้ากลางพอพานเลยนะครับ ในขณะที่เหรียญธรรมดาเข้าตรงปลายพอพานนะครับ นี่คือจุดตัดสินเลยครับ นี่ เห็นไหมครับคทาเข้ากลางพอพานพอดีนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญในรูปนี้นะครับ ราคาเนี่ยถ้าสภาพสวยๆวิงวิงวับวับเลยนะครับ เหรียญละหลักแสนนะครับ แต่เหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญหาง่ายอยู่ราคาไม่แพงนะครับ ร้านเราก็มีขายมีแบ่งปันนะ ถ้าใครต้องการเหรียญบล็อกหาง่ายนะครับ เพราะเหรียญหาง่ายผมเคยบอกตลอดแล้วว่าไม่มีเหรียญหาง่ายเหรียญใดราคาแพงนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลจริงๆในวงการนักสะสมนะ ใครๆก็ซื้อถ้าคุณมีของหายากนะครับ คือนักสะสมเนี่ยถ้าคุณมีของหายากนะ เขาจะติดต่อคุณไปเองเลยด้วยซ้ำนะครับ คุณไม่ต้องไปขอเบอร์ไม่ต้องไปขออะไรเลย เขาจะรีบขอเบอร์คุณนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีของหายากเนี่ย โอ้โห ติดต่อยาก ติดต่อยากนะครับ ยกเว้นคุณจะซื้อของเขานะครับ ก็บอกแล้วว่าเหรียญหายากเท่านั้นที่แพงนะครับ ส่วนเหรียญหาง่ายไม่แพง โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ